สายฟรีวันที่ 82 ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าทำไงดีล่ะลำบากใจซะเหลือเกินครับ น้องอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับ 370H SSV เล่นกับเรามาอย่างยาวนาน 80 กว่าวัน 82 วันนะ พลังรบ 49 ล้าน เรียกว่าเป็น the แบกของกิวเลยก็ว่าได้นะครับทำให้กิวเราเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแบบง่ายๆนะสบายสบายนะครับ เพราะว่ามี 370 HSV แต่วันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเมื่อ 370 SSV ผู้นี้นั้นได้บิดหมดปลอกทอล์กหมดไปครับ ไม่ได้ on มาเป็นระยะเวลา 3 วันแล้วนะพี่เห็นแต่วันแรกแล้วล่ะ ก็ดูไปเผื่อเขาจะไม่ว่างงานครับ 3 วันนี้พี่ว่าบิดชัวร์ละน้องเห็นด้วยไหมใครไม่ on 3 วันนี้เรียกว่ายาวอย่าเลิกบทเพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำพิธีคาถามหาอัญเชิญ top หนึ่งของซาวาพลัง 40 กว่าล้านเนี่ย ออกจากกลุ่มฟูบุกี้ โดยแต่หัดเดิมแล้ว พี่ไม่อยากทำอย่างนี้เลย ขอโทษ ถ้ามีโอกาสกลับมาใหม่ก็มาร่วมกลุ่มฟูบุกี้ใหม่นะ น้องชายพี่ เขาบอกว่าใครน้องมึงเรียบร้อยนะกูสภาพ คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงิน เติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
เรามาอัปเดตตารางพลังกันก่อนครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในอันดับที่ 83 ของซาวาเอ้ยเราทำสายฟรีวันที่ 82 แต่ว่าเราในอันดับใน 83 นะเกือบๆนะเกือบใกล้เคียงนะครับ พลังรบอยู่ที่ 11,317,678 นะ ก็ถือว่าเกาะกลุ่มไปอยู่ใน top server ได้ถึงแม้ว่าจะรวมเซิร์ฟไปแล้ว 3 เซิร์ฟเวอร์นะครับ 678 679 680 เลเวลวันนี้ตามนัดตามคาด 88 แล้วนะ ซึ่ง 88 มาเนี่ยก็ไม่มีอะไรอัปเดต เป็นแค่เป้าหมายของเราที่จะเข้าไปทีละ step ทีละ step นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเมื่อไหร่จะ 89 หากดูจากตาราง EXP แล้วอีกประมาณ 7 วัน นั่นหมายความว่าวันอาทิตย์หน้าก็จะเลเวล 70 89 ขออภัย ซึ่ง 89 เนี่ยจะตรงกับวันที่ 14 ธันวาคม ลูกพี่คลอดวันที่ 15 นะครับ ก็คือก่อนลูกพี่คลอด 1 วัน พี่ไม่แน่ใจว่าวันนั้นเนี่ยจะได้ทำคลิปหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะยุ่งน่าดูเลย แต่ถ้ามีเวลายังไงก็อาจจะมาไลฟ์สด หรือว่าอัดคลิปให้ดูในช่วงนั้นนะครับ ความจริงเนี่ยอยากทำคอนเทนต์แบบสายฟรีทุกวัน ถึงแม้ว่าบางวันอาจจะไม่มีคอนเทนต์นะ แล้วก็จะทำยาวๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีอะไรทำจนกว่าน้องๆจะเลิกเล่น จนกว่าจะไม่มีใครดูเอางั้นเถอะนะครับ ไม่บิดไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ777นะคือมุกนะครับ77เนี่ยพี่ไม่ไปหรอกนะครับตราบใดที่น้องยังดูพี่อยู่นะครับ แล้วก็ อยู่ยาวๆอยู่แล้วเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ใช่อยู่กันยาวๆเซิร์ฟเวอร์นี้น้องนะสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วยวันสุดท้ายของสัปดาห์สิ่งที่เราต้องกดให้ได้เนี่ยก็คือนี่ครับเนี่ยแพ็ค120พลังงานกับช็อกโกแลต 1,080 นะเธอซื้อ3แพ็คใน 1,080 เพชรซึ่งเพชรไม่พอกูจะหลุดกูจะรั่วเพชรมีอยู่874นะแล้วก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเนี่ยวันนี้ซื้อช็อกโกแลตไป92ครั้งแล้วก็กระป๋องม่วงก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับตั๋วดำเนี่ยซื้ออย่างเนี่ยวันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อตั๋วดำอ่ะจะรั่วแต่มี203ตั๋วดำแล้วก็ถือว่าเยอะอยู่เอาเกียวโร UR Part 2แน่นอนมกราคมนี้นะครับ เพชรเริ่มน้อยแล้วเพราะว่าหมุนไม่ครบแต่ละวันเลยนะครับวันนี้หวังว่าจะหมุนกงล้อครบ7อันนะน้องมัดนะครับบอกว่าโอ้โหหมุนถึงตีหนึ่งอะมัดบอกว่าพี่ผมเริ่มหมุนกงล้อแต่4 ทุ่มไปเสร็จตอนตีหนึ่งเนี่ยครับความลำบากของสายฟรีเห็นหรือยังว่าเป็นยังไงเราก็มาลุ้นเพชรจากไอ้นี่ครับกิจกรรมต่อรองราคากิลซึ่ง428กูจะหลุดละเอานี้ ไม่ได้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่อยู่ในกิลเนี่ย เริ่มบิดหมดบล็อกเขาหมดไปอย่าง370 HSV แล้วก็คนอื่นเนี่ยหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย1วันเนี่ย PXN เนี่ยก็น่าจะถูกอัญเชิญมหาอัญเชิญออกไปทั้งคู่เลยนะครับก็ใครอยากเข้ากิลนะบางทีพี่อาจจะไม่ได้ตอบเฟซเพราะตอนนี้พี่งานยุ่งพี่เคลียร์งานอยู่นะครับทักหารองกิลในเกมได้เลยหรือว่าทักหา ID พี่อันนี้ก็ได้เพราะว่าน้องมัดคนขับ ID เนี่ยเขาเล่นอยู่จะได้พาเข้ากิลนะครับเราก็ตอนนี้ต้องแข่งแล้วล่ะต้องแข่งกับกิลของอนุทินนะครับออสตาให้ขึ้นมาเป็นกิลอันดับ1อยู่นะครับตอนนี้ของคันหูนี่คันหูเป็นหัวกิลนะฮะก็ถึงแม้เราจะเตะอันดับ1กับPXN เมื่อกี้ออกเนี่ยเราก็ยังคงเป็นอันดับ1ของซาบ้าอยู่นะทางที่ดีถ้าอยากหนึ่งยาวๆต้องดูดคน <laughs> ใครที่อยู่ออสตาอยากอยู่กับราชาที่พวกนี้ขอมาเลยครับวันนี้มีว่าง2ที่อย่างแน่นอนนะครับหมุนกงล้อก็เหมือนเดิมนะเพชรรัวๆ7ครั้งนะครับแล้วมีอัปเดตอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูก่อน ทีมพี่เนี่ยกลับมาใช้แบบเดิมแล้วนะครับซอมบี้แมนเนี่ยเราปั้นมาไว้อย่างนั้นนะปั้นให้เสียเปล่านะเปลืองทรัพยากรสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะ PVP เราก็คงต้องใช้ดร.จีนัทเพราะว่าดร.จีนัทเนี่ย turn ที่7มันทำให้เรามีลูกไฟไงแต่ซอมบี้แมนไม่ให้วะเพราะงั้นเนี่ยซอมบี้แมนร่างนี้ครับร่างแรกเนี่ยน่าจะถูกเราอัญเชิญไปอยู่ทีม2กับทีม3เวลาผ่านด่านต่างๆเนี่ยที่ใช้หลายทีมไม่ว่าจะเป็นหอเกียรติยศนะครับอันนี้ก็ต้องเล่นด้วยหอเกียรติยศเนี่ย จัดทีม3ทีมใช่ไหมเอาซอมบี้แมนไปอยู่สักทีมหนึ่งก็ได้นะครับเป็นตัวคอเนาะเมื่อวานเนี่ยพี่อ่านคอมเมนต์มีหลายคนถามมาว่า แลกของอะไรดีครับทั้งเหรียญสีม่วงทั้งเหรียญสีน้ำเงินเลยนะไปดูกันที่ร้านค้าครับพี่แลกไปหลายอันแล้วแหละนี่สิ่งที่พี่เน้นก็คือพวกนี้ แล้วก็การ์ดทักษะนะครับแล้วก็มีตั๋วเนี่ยที่จะเอากรอบก็เอานะกรอบเนี่ยเอาด้วยนะครับเอาไปเปิดตั๋วแล้วก็อะไรอีกอะ นี่ไอ้พวกนี้ ถ้าเกิดว่าสีม่วงเอานี้ครับกลั่นเพราะว่าหายากมากเลยอัพดาวม่วงแล้วก็เอาสีทองนะครับอันนี้ของที่จะเอาในกิจกรรมนี้ก็มาดูอัปเดตก่อนนะว่าพี่เห็นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะของแดงมีเท่าไหร่แล้วนี่ ของแดง มีอยู่2ชิ้นแล้ว ของแดง2ชิ้นครับแต่เป็น op ที่ไม่ได้เล่น <laughs> ออฟพลังไฟกับนินจากูจะรั่วเลยนินจาเนี่ยมันเพิ่ม speed ตัวเอง 12% เพิ่มพลังโจมตี HP 10% ไม่ได้เล่นนะเพิ่ม speed อะไรเราไม่ได้ up speed ไปที่ไอเนี่ยกาโร่แต่ถ้าเกิดเอาไปใส่แบบโจมตีความเร็วให้กับโซนิกพี่ว่าอันเนี้ยนินจาเนี่ยคุ้มอยู่ด้วยมันเป็น4ชิ้นนะครับตอนนี้กาโร่ของพี่พลังลบอยู่ที่ 4,900,000 ทำไมมันไม่ขึ้นไปกับเดิมเลย <laughs> แค่นี้เองอะเลือดอยู่ที่ 4,200,000 ครับนะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สู้ความไวไม่ได้นะใครไวไม่ถึง767ไม่ต้องมาคุยกันแค่นั้นแหละโดนพี่เซิงหน้ายู่วันนี้วันอาทิตย์นะครับไม่ว่าเราจะลงดันอะไรทั้งสัปดาห์เนี่ยเราต้องมาเคลียร์ใน market ให้หมดเวลาวันอาทิตย์เนี่ยเพราะวันจันทร์มันจะรีแล้วพี่จะมาบอกว่าซื้ออะไรบ้างครับอย่างหน้าต่อสู้เนี่ยสิ่งที่เราควรจะซื้อก็คือ2อันนี้ แล้วก็ซื้ออันนี้นี่น้ำยาเนี่ยเพื่อไป up ทำพลังให้มันไวขึ้นแต่ละสัปดาห์ต้องกดแบบนี้ฮะแล้วก็อันนี้ซื้อเหมาเลยบอม ยินก็ต้องซื้อของโจมตีนะเอาไป up ตัวแล้วก็ดวนล่ะดวนเนี่ยเอาฐานนะดวนเอาฐานปั๊มเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะรีไงเราต้องรีบเอาตอนนี้แหละอันนี้ยีนเนี่ย เอาจักรพรรดิเด็ก กับนี่ได้โอเคหายนะบุกซื้อยังซื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่เหลือเหรียญไว้ซื้อแล้วครับตอนนี้ดวนนี่ก็ไม่เอาอะไรแล้วครับเหลือน้อยละเอาการ์ดอัพดาวเน้นไปที่การ์ดอัพดาวนะเอาให้หมดนะครับ ประมาณแบบนี้วันจันทร์มันจะรีมของใหม่มาแล้วเราก็ลงดันอะไรต่างๆสู้ศึกดวลสู้เขตอะไรที่สิ้นสุดของต่างๆเนี่ยแล้วก็เอาไปแลกแบบนี้ฮะก็เลือกของสำคัญแล้วกันเอามาไว้สิ่งสำคัญก็คือพวกการ์ดอัพดาวต่างๆมันจะทำให้พลังเราไปไวซึ่งก็ดองไว้เยอะนะการ์ดอัพดาว337นะครับแล้วก็วิจัย502ตั๋วนะฮะแล้วก็มีรูน442ตั๋วแล้วตอนเกียโรสเกียโรมามกราคมพี่ก็จะมาสุ่มละเพราะว่าจะเอาคอที่มันอัพวิจัยของเกียโรเกียโรทำขั้นคอที่มันสูงกว่านี้แล้วก็ทำ part 2ด้วย part 2เกียโรเกียโร พี่เคยบอกแล้วว่าให้เตรียมตั๋วไว้ประมาณ300ใบเพราะว่าตั้งแต่เคยเล่นมาเซิร์ฟเวอร์505เวลาทำตัว part 2พี่เคยทำอยู่3ตัวทำฟินิกแมนใช่ไหมอันนั้นมันมาเป็นกงล้อเนาะทำปู่ซิลเวอร์แฟรงค์ใช่ไหมมีใครอีกว่า part 2อ่ะโกเคสึอะไรพวกนั้นอ่ะซึ่งพี่โดน320ใบตลอดตั๋วดำอ่ะเพราะงั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าพอไหมตั๋วดำรอบนี้มีซื้ออีก15ใบบวกเป็น220ใช่ไหมแล้วก็มีรอบกลางเดือนนี้มาอีก40ใบโดยประมาณแล้วก็ต้นปีครับเกียโรเกียโรมาอีก40ใบเท่ากับว่าพี่จะมีตั๋วเนี่ย300พอดีตอนเกียโรเกียโรมาไม่รวมกิจกรรมที่มันอาจจะมีนะเพราะว่าปีใหม่อ่ะน้องเชื่อไหมมันน่าจะมีกิจกรรมปีใหม่มาที่มันให้ตั๋วดำใครคิดว่ามีบ้างพี่ว่ามีและนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราสุ่มเกียโรเกียโร300ตั๋วปั๊บเรามีสิทธิ์ได้อะไรครับ ได้ตัว UR อีกหนึ่งตัวเลือกระหว่างฟูบุกิกับทัตสึมากิพี่เลือกฟูบุกินะครับเพราะว่ามีกัดกร่อนหิมะอะไรแบบนั้นนะเอามาใส่ทีมด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่า300กว่าใบเหมือนมีอาวุธฟูบุกิมั้งถ้า เซิร์ฟเวอร์เราทำเหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนนะจะมาออกมาเป็นแบบนี้มีทั้งฟูบุกิทัดให้แล้วก็ UR นะแล้วก็มีตั๋วดำมาแจกด้วยในตอนปีใหม่แล้วลองลุ้นกันว่าจะมาไหมนะครับแผนก็เป็นแบบนี้เอา part 2ก่อนแล้วก็ตั๋วดำเราเก็บไปอีก2เดือน ไปเอาบ่อล่อ UR แต่ถ้าเกิดว่าทำเกียวโร part 2เนี่ยหน้ากากหวานไม่ได้แล้ว แต่ก็เอามาก่อนเพราะว่าดูใน PVP อ่ะเกียวโร part 2มันบล็อกลูกไฟแบบไม่ได้เล่นเลยน้องเพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เรา PVP อันดับสูงกว่านี้แล้วก็เป็นสายฟรีเบอร์1ประเทศไทยได้น้องชายเอาล่ะแล้วก็ได้เวลาที่คนรอคอยครับนั่นก็คือคาถามหาอัญเชิญอันดับ1ของซาวาออกไปจากกิลครับก่อนอื่นเนี่ยเราเอา intro ก่อน intro ไอ้ PXV อะไรนะอยู่ไหนนะหาก่อน15ชั่วโมงมีคน1วันนี่ PXN ครับคาถามหาอัญเชิญไล่ออกไปก่อนครับโอเคบ้อมตอนนี้กิวว่างแล้วกิวว่างแล้วนะครับแล้วก็อันดับ1ครับ อันดับ1เนี่ยตอนแรกอ่ะเป็น ID ของน้องคนหนึ่งที่เขาเล่นมาอย่างยาวนานแล้วเขาก็เลิกเล่น พี่จำไม่ได้ว่าชื่อน้องอะไรวะ อยู่พี่โลกเหมือนพี่ด้วยเขาเลิกเล่นแล้วก็ ขาย ID แล้วคนเนี้ยเขาไปรับซื้อมา 370 HSSV นะครับแล้วก็เล่นมาอย่างยาวนานเป็นสุลต่านเติมเงินเยอะมากนะสุดท้ายเนี่ยหายไป3วันแล้วซึ่งคาดว่าพลัง49ล้านก็คงไม่กลับมานะครับทุกตัวที่เห็นอยู่นี้เป็น part 2ยกเว้นจักรพรรดิเด็กตัวเดียวนะครับแล้วกระบองเหล็กอ่ะถ้าเกิดว่าเขายังเล่นอยู่อ่ะเขาก็น่าจะอาวุธ3ดาวเพราะทุกตัวอาวุธ3ดาวหมดแต่ในเมื่อเขาไม่เล่นครับ เราก็คงต้องใช้คาถามหาอัญเชิญแล้วหวังว่า 370 SSV ถ้ากลับเข้ามาเล่น เราค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่น้องชายนะฮะเขาบอกว่าใครน้องมึงกูไม่รู้จักมึงด้วยซ้ำ <laughs> เขาบอกแบบนี้ <laughs> หน้าแหกเลยยันนะลาก่อนครับหวังว่าเราจะมีประสบการณ์ร่วมกันอีก ทำเพื่อกิวแล้วน้อง เกมนี้ครับเกมนี้ มันเหมือนเป็นแบบช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้จักกัน และทำให้เราจดจำกันไปนะฮะสุดท้ายเนี่ยไม่พ้นการบิดครับ เพราะว่าเป้าหมายของเกมคืออะไรน้องน่าจะรู้นะเซิร์ฟเวอร์เก่ากิจกรรมไม่ค่อยมีอะไรทำ พอเข้าไปในดีเซิร์ฟเวอร์ใหม่กิจกรรมเพียบเลยนะฮะ มันส่งเสริมให้คนบิดงั้นเพราะงั้นสังคมวันพั้นแมนมันเหมือนเป็นสังคมชั่วคราวที่สักวันหนึ่งก็ต้องหายจากกันไปนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเล่นกันอยู่แบบยาวๆอย่าลูกบวชนะจากพลัง520ล้าน ลดลงเหลือ45ล้านและเดี๋ยว450ล้านเนาะมากกว่าเขาแค่50ล้านเดี๋ยวสักวันก็คงน่าจะโดน All Star แซงนะครับแล้วละ All Star ใครอยู่ All Star บ้างและอยากเข้ากลุ่มฟูกี้ตอนนี้มีที่ว่างเพียงพอว่าง2ที่ขอมาดิแล้วบอกเลยว่าผมมาจาก All Star นะขอลองกิวนะลองกิวแม่งยังเล่นอยู่ปะวะแม่งไม่ดูแลกิวเลยกูจะรู้อ่ะนะ เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นคลิปของเมื่อวานนี้วันที่81คนดู 6,139 ถือว่าดีเลยนะ คนดูกลับมาแล้วมาดูซอมบี้แมนที่เละเทะเหรอเมื่อวานไม่ซอมบี้แมนพี่โดนเซิร์งหน้ายู่เลยเป็นตัวคอบ้าบออะไรกันนะครับมี118คอมเมนต์เรามาพูดคุยกัน HCDV2 ครับคืออะไรวะ มันต้องขึ้นโล่ถึงจะให้ใช้โล่นะอ๋อต้องขึ้นโล่เนาะผมควรทำซอมบี้แมน SSR บวกใหม่ครับทำได้พี่ครับผมมีกาโร่สามารถทำ UR ได้ไหมครับไม่เกี่ยวกันฮะต้องมีหิน4ก้อนแล้วก็ลูกแก้วกาโร่ถึงทำได้ครับผมติดตามตั้งแต่505ปู่ต่อยกัน พี่สู้ลาเบียสใช่ไหม505นะครับ เฮ้ยหลุดเลยไม่เคยเล่นเซิร์ฟเวอร์นี่เป็นเซิร์ฟแรกนะฮะเคเซอร์ พี่ใส่คอไม่ครบหรือเปล่าครับนะเหมือนกันใส่คอครบมันก็เพิ่มแค่เลือดนะครับถ้าพี่สุ่มได้ SNR พี่ไม่ได้ใช้พี่จะพูดอะไรการอกน้องถูกต้อง ซอมบี้แมนผมมีตัวดำ100ใบทันตัวอะไรบ้างครับทันโบรอส UR บวกนะครับกดหัวใจมาขอบคุณครับวันที่43ของเซิร์ฟเวอร์น้องใช่ไหม ดักชายเหลือตอมนี่ครับพี่เลือกดักชายนะกิวว่างบ้างไหมครับตอนนี้ว่าง2นะเตะ top 1ออกไปแล้วกดติดตามแล้วครับมีป๋อง 2,000 ใช้ดันพลังส่วนไหนดีครับเวล66เซิร์ฟเวอร์706นะ2,000 เหรอ ดันทักษะดีกว่าเอาตัวที่เราเป็น main ที่สุดอะดันทักษะเตะอันดับ1ปุ๊บพลังกิวลดปั๊บรู้ได้ไงเนี่ย อันนี้ผู้ว่าจากอนาคตนะเรียบร้อยครับตามทุกคลิปครับขอบคุณน้องเอ็มเคเบิล รอพี่สายฟรีเซิร์ฟใหม่ครับโอ้โหไม่เอาแล้วไปเซิร์ฟใหม่มันก็เหมือนวน loop อะสุดท้ายวันที่70 80ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนเดิมมันเป็นแผนที่เจมวางไว้อยู่แล้วผมดูทุกคลิปครับแต่ไม่ได้เม้นฮะติดตามตอน530 531ไม่เคยเล่นนะนายชาย พี่ไม่เคยเล่นครับ HCD คนนั้นมาแล้วคือใครอะ HCD อะ เบนซ์บนก็พูดถึงเมตาโบรอสซอมบี้แมนเล่นได้ไหมครับเล่นได้ครับเพราะว่ามันไม่ได้ยื้อถึง turn 7ละ ผมมีตัวดำ39ใบทันโบรอสไหมครับทันรอพี่บอกอยู่ครับจุ๊บจุ๊บ ผมทำกาโร่ UR ตอนนี้ดีไหมครับมีตัวดำ70ของครบพอดีครับทำเลยแต่ว่ามันก็เสียโอกาสถ้าไม่ได้เกียวโรสเกียวโรนะบอกให้ ระหว่างยุงกับโกเคสึเอายุงทัน3นาทีกับพริบตารัวๆ20ทีหน่อยครับ ความจริงกูไม่น่าทำอะไรแบบนี้นะมันต้องเสียตังค์หน่อยป่ะอย่างน้อยเป็นสมาชิกแล้วมาบอกให้เรากระพริบตาก็ยังดีSuper Chat มาเดี๋ยวนี้20 บาทพี่ครับมีตั๋วดำ70ใบทันตัวอะไรบ้างครับโบรอสครับพี่ครับพี่เอาเกียวโรพาร์อะไรครับน่าจะ2นะ ซอมบี้ที่มันบอกว่าต้านทานคือในทีมต้องมีโล่ฟ้าอ๋อของโซนิกอะไรแบบนี้ใช่ไหม อัศวินจักรกลกับราชาทะเลลึกควรเลือกตัวอะไรดีครับราชาครับทำเมลสกาดก่อนหรือว่าทำราชาทะเลดีเอาเมลสกาดก่อนแล้วกันเพราะว่าระยะยาวเนาะ ลูกแก้วราชาผมควรทำไหมครับทำเลย สอนดัน damage หน่อยพี่ดัน damage อัพเลือดเยอะๆดิกาโร่ใช่ไหมต้องเป็นเลือดเปอร์เซ็นต์อ่ะมัน damage จะแรงมากแล้วก็ใส่แผ่นแทงทะลุเกียโรพาส2ดียังไงบล็อกลูกไฟ5ลูกไง ลูกพี่ข้อ15ธันวาเหมือนวันเกิดผมเลยครับนะแล้วพี่จะให้ลูกอั้นไว้1วันแล้วกันนะไม่อยากวันเดียวกับแก หยอกหยอกหยอก UR ปีศาจตัวไหนดีบ้างครับเกียโรเกียโร พี่ไม่ได้ใช้ปู่บอมเหรอครับสุ่มไม่ถึง220ใบเหรอครับสัปดาห์แรกไม่ได้สุ่มมาน้องลองย้อนไปดูวันแรกๆดิ อยากเข้ากิวด้วยครับต้องติดต่อใครรองกิว โบรอส UR บวกผมจะทันไหมครับทันเพราะว่ามันมาตั้งมีนาแล้วนะ ด้วงยังควรเอามันอยู่ไหมครับสุ่มได้มากับรอกเนาะ ทนทานหมายถึงต้องมีตัวโลฟ้า พี่จะเล่นเซิร์ฟเวอร์77ไหมครับไม่ไปหรอกครับไม่ไปหรอกจริงอยู่ยาวๆเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมเติมทันเกียโร่ไหมครับถ้าเติมอ่ะมันก็ต้องทันดิวะ เติมแบบอัดยับยับเลย 5,000 บาทก็ได้ละ เอาตัวอะไรดีเมทัลไนท์กับเมลเอาเมลนะพี่ครับตะขาบแรกอะไรดีครับตะขาบแรกของทองแลกไอการอัพดาว Thanks Day อันนี้โค้ดใหม่นะปีใหม่ไลฟ์หน่อยพี่อยากเปย์ตังเปย์ตอนนี้ได้ไหมลูกจะคลอดแล้วไม่มีตังค์ซื้อนม โบรอส UR หรือว่าคอเกียโร UR ดีครับเอาคอเกียโร UR ซอมบี้แมนใส่เลือดหรือว่า damage ดีครับต้องใส่เลือดสิยืนยาวๆไปก่อน ถ้าผมใส่ damage ซอมบี้แมนเพราะไงก็ตายอยู่ดีถูกไหมใช่ป่าวะ SSR บวก ถ้าผมมีแค่เกียโรโบรอสจะสู้คนที่มีเกียโรโบรอสกาโร่ได้ไหมครับได้มีโอกาสได้ ซอมบี้ SNR บวกมันไม่ได้ buff speed ถาวรนะพี่มันไม่ถึง7 turn รู้แล้วแต่เราพูดในกรณีที่กาโร่มันตก meta ไงนึกออกไหมปู่บอมกับซอมบี้แมนคอไหนดีกว่าการปู่บอมครับ ต้องติดโล่ครับไม่ใช่ทนทาน เคยเติมหนักแล้วอยู่ไม่ทนกลับมาเล่นรอบนี้สายเติม79บาทพอเล่นให้สนุกก็พอสเปโร่ ตัว SR ตัวไหนดีสุดเก่งสุดคือพี่ดำแต่ถ้าแนะนำตอนนี้ก็เมลสกาดฟินิกเอาแบบยืนยาวๆอ่ะ พลัง 1,050,000 เปิดมา29วันถือว่าเยอะไหมครับน้อย ทำไมพลังขึ้นเร็วครับเวล80พลัง5.9 ล้านเองต้องเป็นสายฟรีเบอร์1ก่อนดูคลิปสอนดันพลังพี่ดิ พี่ครับ UR ตัวใหม่ตัวอะไรครับตัวใหม่ยังไม่ประกาศออกมานะครับแต่ตัวล่าสุดเป็นหน้ากากหวาน UR บวก706ทำดำทะเลกาโร่ไปแล้วควรทำกาโร่ UR ไหมครับ เอาเกียโรดีกว่า จะหาทันเหรอครับ777ก็จะมาแล้วนะไม่ไป คอมันไม่ครบอ่ะพี่หมัด3ตัว ตอนนี้ลูกแก้วผมโคตรเยอะทั้งพิกอต UR ลูกแก้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมเอาลูกแก้วไปแลกหินอัพตัว UR บวกให้เก่งขึ้นเดี๋ยวลองดูตอนมันมานะ ตอนนี้มีกิจกระป๋องม่วงไหมครับยังไม่มีกำหนดมาเลย ผมคือผู้ชม 0.1% แรกของพี่ที่1ของ YouTube ผมว่าจริงไหมเนี่ย พงศกรยอดหานนะขอบคุณครับน้องชายจัดอันดับใน YouTube นะฮะขอบคุณครับที่ติดตามมาอย่างเหนียวแน่นชอบคอนเทนต์อะไรในช่องพี่ ถามทุกคนเลยนะชอบคอนเทนต์อะไรในช่องพี่คอมเมนต์มาหน่อย เยอะยังไงอะครับ440ใบ5ตัวไหนตัว rate up โจซีคือมันล็อกอ๋อมันล็อกหน้าแรกอะเกลือจริงน้อง นะเซิร์ฟ55วันที่12ขำได้ไหมพี่เกิดอะไรขึ้น เซิร์ฟแรกของพี่361ใช่ไหมครับถ้าเป็นงั้นเซิร์ฟแรกของผมก็361เหมือนกันพอดีเป๊ะเอาจริงเหรอริโอแกเล่นเซิร์ฟเดียวกับพี่เหรอแกชื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เป็นบอสนะ361อ่ะ โบรอสหรือว่ากาโร่ครับโบรอส11 12ผมเข้าค่ายเอาจบแล้วต้องจ้างคนอื่นเล่นละมั้งเห็นมีเต่าเชกับนิกคุงนะฮะจ้างเล่นไอดีอยู่นะถ้าใครอยากจ้าง จนปัญญาสุ่มจนตั๋วเด็กตั๋วแดงหมดก็ไม่ได้หินอีกก้อนเป็นกระสอบทรายบางๆเรียบร้อยนะรอตัว UR มารอตัวดำพี่กี้อยากแข็งแรงไหมครับเห็นกิจไซไหมนะอันไหนวะกิจไซ ไหนขณะที่ผมเอากาเกียวโรผมโดนกาโร่ไล่หวดแน่นะเทิดมีบูรอสไหวอยู่700พลัง24ถึง34ล้านอาจจะมีหมกแนะนำไม่ต้องเตะอันดับหนึ่งครับให้ยืนกันบ้านชิงชัยกิวไว้ดีกว่านะเตะไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ เชิญเข้าใหม่ได้เป็นไงไม่เอาปอมเอาจริงอะเอามาเป็นคอนเทนต์แหละเตะอะเราไปรับใหม่นะ <laughs> แต่เขาไม่มาให้รับแล้วล่ะ ผมควรเอาโซนิก UR Part 2เลยไหมครับมีหินกับลูกแก้วอย่างละหนึ่งหรือข้ามดีข้ามเลยแต่ว่าที่เตะนี่ก็เพราะว่ามันมีกิจกรรมไอ้นี่ไงกิจกรรมกบอะต่อรองราคากิวซึ่งถ้าเกิดว่าหลายคนที่ไม่ on เนี่ยแล้วไม่ได้กดอะมันจะทำให้เราไม่ได้เพชรนึกออกไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเรารับคนที่ active แล้วก็ไปเอาเพชรกันดีกว่าเนาะนะอันนี้ส่วนรวมนะเห็นแก่ส่วนรวมอีก30กว่าคนด้วยที่เขารอเพชรนะครับทีมฮีโร่ผมไม่ค่อยไหวเลยครับควรเอากาโร่ไหมครับและเอาเกียวโรดี ก็ได้ครับแผนนี้ก็ได้ซอมบี้ buff ความเร็วไม่ถาวรนะครับรู้แล้ว คอซอมบี้ไม่ใช่ติดต้านทานนะเป็นโล่เนาะเลิกเล่นไปพอกลับมาเล่นก็มาดูพี่เป็นแนวทางตลอดราชากิกี้อีกาสนา เซิร์ฟใหม่ยังมีกิจกรรมคานิวาลอยู่เลยพี่จะบิดก็ได้นะครับไม่เอาแล้วโอ้โหเหมือนเดิมอะไปคานิวาลอะ ขอกำลังใจหน่อยครับพี่ผมคิดว่าตั๋วดำมันจะมาอีก2ครั้งแต่ที่จริงมันมาอีกครั้งเดียวก็คือดำผมเลยไม่พอเสี่ยงเกียร์โรมาอีก2สิ มารอบกลางเดือนนี่ไง14 15นี่ก็มาอีกตัวนึงแล้วก็รอบเกียร์โรมาอีก80ใบอ่ะ อย่าทำซอมบี้แมน SR บวกมันกระจอกจริงเหรอ ผมดวงแจ้จัดสุ่มตั๋วม่วง160ใบได้แค่หินเกียโรกับหินโบรอสไม่ได้หินราชาอีกาสนายเบลดปลอมใช่ไหมขั้นแรกออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเพราะลูกให้ลูกกินนมทุก2ชั่วโมงกินนมเสร็จจับเรออีกกว่าจะได้นอนให้ภรรยานอนได้มากที่สุดเพราะหลังคลอดภรรยาจะมีอาการเนี่ยพี่กลัวข้อนี้มากเลยอะภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอะ แต่ทีนี้ถามหน่อยว่าภรรยาเขาก็ต้องตื่นมาปั๊มนมเหมือนกันใช่ไหม ทุก3ชั่วโมงภรรยาก็ต้องตื่นมาปั๊มนมแต่พี่มองไปแล้วว่าพี่จะเป็นคนตื่นเองทุก3ชั่วโมงแล้วก็ให้นมลูก จากขวดที่ปั๊มนมไว้แต่เขาต้องตื่นมาปั๊มเหมือนกันพี่ก็กลัวเขาโหลดเหมือนกันแหละ ผมคนที่2ก็คลอดพฤษภาคม69โอ้ยินดีด้วยนะครับลูกสาวลูกชายล่ะคนแรกคน2พี่ครับพี่อยู่จังหวัดอะไรครับแล้วก็ดักชาย SR บวกโกงอยู่ไหมไม่โกงแล้วครับดักชายอ่ะเอาจริงมีอาวุธก็ไม่ไหวแล้วมัน meta UR แล้วก็ UR บวกแล้วอะพี่อยู่พิษณุโลกกับกรุงเทพ2ที่นะเก่งไปก็ไม่มีใครสู้ด้วยกากไปก็สู้ใครไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องกระรอกเอาเดี๋ยวนะ กูนึกว่าจะให้กำลังใจกูซ้ำเติมเนี่ยขอใหม่ไก่กว่าเดิม <laughs> พี่บอก SNR Hero ที่ไม่ใช่ดาร์กชายที่เล่นเยอะๆหน่อยครับมีลูกแก้วซอมบี้แมนอยู่ซอมบี้แมนก็ได้พี่ยังให้ซอมบี้แมนนะเพราะว่ามันไม่อยู่ถึง7 turn แล้วอะมันไม่ต้องลุ้นตรงนั้นอะ ควรเอากาโร่ UR หรือเกียโร UR ดีครับเกียโรวันที่15พลัง 1.24M มันเยอะหรือน้อยครับน้อยครับ ผมลองตัวอาวุธจะทันอาวุธเฉพาะโบรอสไหมครับตอนนี้ไม่ทันนะถ้าเริ่มตอนนี้ ถ้าผมย้ายไปเซิร์ฟใหม่ตอนปีใหม่ผมจะได้ตัวอะไรบ้างครับจะได้โบรอส แล้วก็หน้ากากหวานเลือกเอาซอมบี้แมน boost ความไวไหมถาวรนะครับถ้าตามตายแล้ว boost ก็จะหายครับใช่พี่ใส่คอไม่ครบมันขาดแค่แดง1อันครับแต่มันก็ที่มันให้ลูกไฟมันเป็นคอขั้นแรกเว้ย พี่ครับตอนนี้ตู้ตุ่มม่วงต้องเอาการันตีอะไรดีครับถ้าพี่ตอนนี้นะถ้าเป็นพี่ตอนนี้นะเอาเกียวโร ผมติดตามพี่มาตั้งแต่เซิร์ฟ505สายเติมบิดเยอะ ไม่เคยเล่นนะน้องผิดคนหรือเปล่าคนปลอมทำเหมือนหรือเปล่า ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับสู้นะครับพี่ชายอยู่ด้วยกันไป อย่าลูกกีกี้เกิดไปเลยนะอยู่ถึงแค่15นี้พี่ก็ไปเหรออย่าลูกเกิดอะ ถ้ามีกาโร่จะเล่นคออะไรครับจีนัทเหรอผมก็ไม่รู้จีนัทครับเพราะจีนัทเนี่ยมันจะมีแบบว่าอะไรเพิ่มเลือดถ้ามีการฮิวเลือดขึ้นมาให้ลูกไฟ1ลูกซึ่งกาโร่เนี่ยเราสามารถไปอัพทักษะสีม่วงที่มันมีฮิวได้นะครับถ้าดองตัวอาวุธแบบปกติกี่เดือนถึงจะครบเหรอครับ5เดือน เจนอส UR ยังเล่นไหวไหมครับไม่ไหวแล้ว รอกจัดเอาจริงนะพี่ถ้าไม่มีคนเล่นจริงๆอ่ะพี่จะบิดไหมนะก็ตราบใดที่ยังมีคนดูพี่ก็ยังเล่นนะยังนำคลิปอยู่อยากรู้กิจกรรมพรจากดาวของตั๋วม่วงจะมาเมื่อไหร่ครับยังไม่มีมาเลยไม่เคยมีมาด้วยมั้ง คอมีเม้นมันต้องมีตัวสร้างโรคคอยได้ลูกไฟ มีตัวไหนแก้ซูเปอร์ดาร์กชายได้มั่งครับนะ UR ทุกตัว ทำคลิปความเก่งของเกียโร UR หน่อยครับจะได้มีไฟในการตัดใจจากกาโร่เดี๋ยวถ้าเกียโรมาวันที่1มกราคมเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ดูมันโหดจริงผมเห็นพี่ใช้คอซอมบี้แมนแล้วมันขาดตัวหมัดตัวหนึ่งครับคอขั้นแรกไม่ต้องใช้ก็ได้ หน้ากากหวาน SNR แทนโซนิกได้ไหมครับไม่ไหวครับหน้ากากหวานนี่คือนรกของแท้เลยเพราะว่า turn เดียวมันตายแล้วนะครับมันต้องออก ulti ถึงจะ boost ความไวแถมไวไม่เท่าโซนิกด้วย จะมีกิจแจกหินฮีโร่อีกไหมครับพี่กี้มีตลอดแต่พี่ไม่เข้าใจว่าเดือน2เดือนเนี้ยเกมมันเป็นอะไรเนี่ยไม่เอากระป๋องม่วงมาปกติกิจกรรมกระป๋องม่วงมันจะมีอยู่นะพี่กี้ครับผมจะรู้ได้ไงว่ากิจกรรมอัญเชิญ220ใบในสัปดาห์ต่อไปจะเป็นตัวอะไรครับก็มันจะเป็นอันเดียวกับไอ้ที่มันอยู่ในกิจกรรมอันนี้ไง อันไหนวะไอ้ครบ220อะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูตอนท้ายคลิปเนาะทำเกโร return part 2ดีไหมครับแต่จะพลาดกาโร่และก็โบรอสนะ part 2ถือว่าโอเคเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันเนาะตอนมันมาตอนมกราคมนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้น้องดู เนี่ยอยากรู้ว่าตั๋วแดงในสัปดาห์ต่อไปตัวอะไรจะมาน้องดูในตู้อ่ะมันเรียงเหมือนกันเป๊ะ และตู้ไปไหนเนี่ย ไม่ใช่อันนี้ดิกิจกรรม แล้วไปรางวัลอัญเชิญ นี่แล้วก็ดูเลยครับอย่างสัปดาห์นี้เป็นอะไร สัปดาห์นี้เป็นอะไรบ้างเป็นไอ้นี่ใช่ไหมมันเป็นต้นเดือนอยู่อ่ะมันยังเป็นโบรอสใช่ไหมพรุ่งนี้มันจะเป็นกาโร่ กาโร่ไล่ไปเลยทะเลแฟลตประกายแสงอะตอมิกมันจะเรียงเหมือนกับตู้220เลยนะครับอันนี้คือทริคเนาะ บอกไว้ใครก็รู้